สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Facebook Fanpage ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้พามาเที่ยว สะพานนะคะ สะพานแขวนนะคะ เขาบอกว่าใหญ่ที่สุด ในเตหะรานประเทศอิหร่านนะคะ แล้วก็บรรยากาศสวยงามมาก ราคาตั๋วเข้าก็ตกอยู่ที่ประมาณ สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่นี่เปิดเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ ถึงเวลา ห้าทุ่มนะคะ เป็นต้นไป ไม่ใช่สิ ห้าทุ่มเป็นต้นไปวะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ หรือประมาณเที่ยงนะ เป็นต้นไปถึงประมาณเวลา สิบ ห้าทุ่มนะคะ ถึงประมาณ ห้าทุ่มนะ ก็จะได้มาชมบรรยากาศบนสะพานแขวนนี้นะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน ไม่ผิดหวังนะ ในราคา สิบห้า บาทนะคะทุกคนค่ะ ในราคา สิบห้า บาทนี้ดิฉันคิดว่ามันแบบ มันโอเคมากนะเธอ สำหรับเพื่อนๆที่ไทยนะคะ ใครจะมาเที่ยวอิหร่านนะ ก็เชิญมาตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ บรรยากาศดีมากและเพื่อนๆชาวไทยนะคะ ที่อยากจะมาเที่ยวประเทศอิหร่านนะคะ ก็บอกหรือประกาศไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่ารัฐบาลอิหร่านนะแจ้งมาแล้วนะคะ อีก สองถึงสาม เดือนจะ เปิดประเทศแล้วนะจ๊ะเธอ เพราะว่านะคะ ที่ยังไม่เปิดตอนนี้ พวกที่ประชาชนที่ฉีดวัคซีนนะคะ ซีโนฟาร์มนะ ครบ สอง โดสไปแล้วนะคะ แต่คนที่ฉีด แอสตรา แอสตราเซเนกานะ ก็คือต้องรอ สาม เดือนถึงจะได้โดสที่สองนะคะ เขารอให้พวกนั้นฉีดวัคซีนหมดนะคะ ครบ สอง โดสนะ เขาก็จะเปิดประเทศกันแล้วจ้ะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศในเตหะรานไปพลางๆก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวรอเปิดประเทศนะคะ เมื่อไหร่เราก็จะแจ้งให้ทราบอีกที แล้วเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนในวิวนะคะ ที่สะพานแห่งนี้และเตหะรานนะ ฝากเพื่อนๆ Facebook Fanpage แล้วก็เพื่อนๆใน YouTube นะคะ ฝากกดติดตามนะจ๊ะนะจ๊ะ ช่วยกันหน่อยนะคะทุกคนค่ะ เราอาจจะเป็น Facebook หรือเป็น YouTube น้องใหม่นะ ก็อาจจะไม่มีประสบการณ์ทางด้านถ่ายทำมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ รบกวนเพื่อนๆนะ ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะจ้าทุกคน เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศฝากกันเลยจ้ะ พูดมากน้ำลายแฉะน้ำลายไหลน้ำลายรั่วนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ก็จะมีเสียงละหมาดเบาๆนะจ๊ะ จากมัสยิดใกล้เคียงนะจ๊ะทุกคน วิวโดยรอบยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะเราก็จะมองเห็นมิลลาทาวเวอร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวไทยที่มาเที่ยวที่นี่นะก็แนะนำเลยนะสะพานแห่งนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเขียนชื่อสะพานนะสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะคะให้ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะคะส่วนใครนะคะต้องการคำปรึกษานะคะก็แอดเฟซไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็น แฟนเพจนะคะหรือเฟซส่วนตัวนะคะเราก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปไว้ให้เพื่อนๆ แทบจะทุกคลิปเลยนะคะก็ติดตามกันได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ้ะ